The matter what matters to you.
Adult หรือยัง เรื่องของผู้ใหญ่ที่มหาลัยไม่ได้สอน สวัสดีค่ะ รายการ Adult หรือ Young Remark นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยกับผู้ใหญ่หลากหลายวงการเลย ที่จะมาคุยถึงเรื่องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของเขาว่า เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อที่จะได้มาแชร์ แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เติร์ดจาก Tilly Birds ครับ
ก็หลังจากเราพูดคุยกันมาสองตอนแล้วเนาะพี่เติร์ด เรื่องของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ทั้งในเรื่องของการมีแฟน เรื่องของสิ่งที่เราต้องเผชิญเมื่อเราเรียนจบมาโลกของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องสุดท้ายที่พี่เติร์ดจะมามาฝากผู้ฟังทุกท่านเกี่ยวกับสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้เมื่อพี่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคือเรื่องอะไรคะพี่
อืม คือเรื่องเอ่อครอบครัวครับ คือเรื่องเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับในครอบครัวของของเราเองใช่ของเราเอง
ค่ะ
คือมันมีหลายคนแหละที่แบบว่า ตอนนี้อาจจะเหลือแค่คุณพ่อ เหลือแค่คุณแม่ หรือบางคนก็อาจจะไม่เหลือทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย ซึ่งเราก็เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้ว <coughs> มันก็เป็นแรงกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เราแบบว่า จะต้องถีบตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลต่อของเราเองโดยที่ โอเคยังยังมียังมีพี่สะใภ้มีพี่ชายดูแลอยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของเขา เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมาดูแลชีวิตตัวเองมากขึ้น
อืม
แทบจะประมาณแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
อ
ก็เลยรู้สึกืว่าสิ่งนี้แบบทำให้เราโตขึ้นหรือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นโดยอัตโนมัติ
ม
เพราะว่าเราเคยพูดไว้ประเด็นที่แล้วเรื่องที่พ่อแม่จะเห็นเราเป็นเด็กตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่พ่อแม่จะแบบพ่อแม่จะเห็นเราสามขวบสิบขวบตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้ว แต่ว่า
อืม
พอเราไม่มีพ่อแม่ปั๊บเนี่ยพลิกกลับเลยอ่ะมันพลิกกลับเลยมาว่าแบบโอเค
อืม
ไม่มีคนที่มองเราเป็นเด็กแล้ว
อืม
ฉะนั้นเราจะมองตัวเองเป็นเด็กไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองเราต้องเป็นผู้ใหญ่เราต้องโตขึ้นเราต้องมาดูแลชีวิตตัวเองอืมแบบว่าเก็บเงินเองผ่อนรถเองหาทาง <laughs> ซักผ้าเองรีดผ้าเองอะไรแบบนี้สิ่งที่แบบว่าเราก็ปกติเราไม่ทำไงเพราะว่าที่บ้านจะมีแม่บ้านเออพอมันไม่มีแม่บ้านพอมันไม่มีคนดูแลเราพอมันไม่มีคนมาแบบจัดแจงชีวิตไม่มีคนโอนเงินให้ไม่มีคนแนะนำโน่นนี่นั่นต่างๆนานาในชีวิตเนี่ยเราจะต้องแบบว่าหาทางที่จะไปต่อเองให้ได้อืมอะไรประมาณนั้น
อืม อืมค่ะ
ก็เลยเหมือนแบบก่อนที่เราจะเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจารย์ที่คณะเราเนี่ยเคยบอกเราไว้ว่าแบบจริงๆเหตุการณ์นี้มันเศร้าแหละมันแบบมันหดหู่มันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าผ่านมันไปได้เนี่ยเติร์ดจะโตขึ้นเยอะเลยแบบว่าสิ่งที่จะทำให้เติร์ดแบบกลายเป็นหนุ่มอะไรเงี้ยเขาก็บอกซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อย get หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าโอเคตอนนี้
อืม
get แล้ว <laughs> ว่าเป็นยังไงคือแบบเออแบบการใช้ชีวิตต่อการ
อืม
อยู่โดยที่ไม่มีพ่อแม่เนี่ยต้องทำยังไง อืม
ก็คือเหมือนได้ไปสัมผัสหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ
อืม
อย่างเช่นไอ้เรื่องผ่อนรถอย่างเงี้ยปานก็
ใช่ใช่
อืมไม่คิดจะไปเรียนรู้ด้วยนะเออแบบเป็นอะไรที่จริงๆแล้วสโคปในการใช้ชีวิตคนเราคนนึงเนี่ยการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันต้องทำหลายอย่างมากจริงๆเลยนะ
อืม อืมอืมอืมใช่
แล้วเราก็เลือกที่จะปิดหูปิดตาไม่ฉันจะไม่เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนที่ตอนที่เราตอนที่ยังมียังมีป๊ากับแม่อยู่เราก็จะใช้รถเขาหรือเขาก็จะแบบมีรถให้ใช้มีแบบคือคือรู้สึกชีวิตมันสบายอะ
เออ อืม
ชีวิตมันสบายไปหมดมันแบบ
อืม
ยิ่งยิ่งในยุคนี้ด้วยที่แบบว่าโอเค เอ่อหลายๆอย่างมันอาจจะง่ายต่อเด็กยุคเรามากกว่าเด็กยุคก่อนอืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหโตมาแบบมีแม่บ้านทำให้เราไม่ต้องทำอะไรเองเลยเราแค่เราแค่ไปทำเราแค่ไปโรงเรียนไปเรียนที่มหาลัยไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่พอสิ่งเหล่านี้มันไม่มีปั๊บอะมันกลายเป็นว่าโอ้โหเราต้องแบบถีบตัวเองขึ้นมามากกว่าเดิมเยอะเลยเราต้องแบบว่าเรียนรู้ว่าอะไรมันทำยังไงแบบว่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าคืออะไรแบบต้องมาเริ่มใหม่อ่ะเหมือนมาเริ่มใหม่อ่ะแล้วไอ้การเริ่มใหม่นั่นแหละทำให้เราแบบว่านับตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วก็ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตเราดีเราต้องมานั่งวางแผนเองคือแบบเป็นสิ่งที่ ก็ทำให้มานั่งย้อนเหมือนกันว่าเราไม่เคยทำสิ่งพวกนี้เลยตอนที่ตอนที่พ่อแม่เราอยู่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเรามีเขา
อืม
ดูแลแล้วเราสบายใจแล้วเราแบบโอเคเรามีเรามีสิ่งที่รองรับเราแล้วแต่ว่าสิ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เรียนรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> เหมือนแบบบางคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราคนที่รักเราคนที่เรารักเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างเราตลอดเวลาเราก็จะต้องแบบเผื่อใจ
อืม
เตรียมพร้อมไว้ว่าเฮ้ยถ้าสักวันหนึ่งไอ้อย่างโควิดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบ
อืมอืม
เกิดการเสียชีวิตเหมือนกันถ้าแบบเราต้องรับมือเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดเลวร้ายที่สุดเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมแล้วก็ไปต่อได้แบบว่าไม่สะเทือนใจมากจนเกินไปอืม
ซึ่งหลังจากที่แบบพี่เติร์ดต้องมาเรียนรู้แบบสิ่งต่างๆที่เป็นแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่ challenge ที่สุดที่ไม่นับซักผ้านะพี่เติร์ดล้อเล่น
<laughs>
ที่ที่แบบสิ่งที่แบบพี่เพิ่งมาแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าแบบซักผ้าด้วยมืออะไรเงี้ยอะไร feel feel อย่างเงี้ย สิ่งที่แบบพี่รู้สึกว่าแบบโหที่สุดเลยมีมีไหม
โหที่สุดก็คือเอ่อโหคือ จากที่เราเป็นคนที่ อยู่ในครอบครัวแล้วก็มี ป๊าเป็นผู้นำใช่ไหมพอพอป๊าไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วในในบ้านเนี่ยเราก็เป็นคนที่หารายได้ได้โอเค
อืม
ระดับหนึ่งเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เราอาจจะต้องมาเป็นผู้นำในไม่ช้า
อ
อืมืนำครอบครัวหมายความว่าแบบดูแลหลานดูแลครอบครัวแต่ว่ายังไม่ถึงตรงนั้นหรอกเพราะว่าเรายังมีพี่สะใภ้พี่ชายอยู่
ม
แต่แบบว่าป๊าเราก็เคยบอกไว้เกริ่นๆไว้แบบว่าเออถ้าถ้าหลานโตแล้วดูแลหลานด้วยนะ
อืม
เออแบบดูแลครอบครัวด้วยนะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าป๊าเคยไปดูดวงมาแล้วเขาดวงเขาบอกว่าแบบเติร์ดเป็นลูกคนที่จะนำมาซึ่งความหวังแล้วก็ความสุขสบายให้กับครอบครัว
<chuckles>
<chuckles> อะไรแบบนี้
อ
เออ ก็เหมือนแบบ
ืม
อ่ะเป็นภาระผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โยนมาให้เราหนึ่งละ อะไรอย่างงี้แบบบอกบอกปลายปลายบอกปลาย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 เราก็รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่โหรู้สึกคือแบบว่า
<chuckles>
โอ้แป๊บแป๊บคือเรายังไม่สามสิบเลยอ่ะ เราจะต้องเหมือนกึ่งกึ่งก้าวขามาดูแลครอบครัวของเราแล้วนิดนึง
อืม
อืม นี่คือแบบว่าที่ทำให้แบบว่าต้องรีบเป็นผู้ใหญ่โดยอัตโนมัติเลย ก็คือต้องบริหารตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็เพื่อที่จะได้ดูแลคนอื่นได้ด้วย แต่แบบตอนนี้มันยังไม่ตอนนี้มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าก็ในในภายภาคหน้าน่าจะแบบตรงนี้น่าจะซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องแบบจัดสรรเวลาจัดสรรเรื่องต่างๆในชีวิตให้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น อืม
อืม เรียกได้ว่าการสูญเสียเนี่ยจะบังคับให้เราเนี่ยเติบโตอย่างแท้จริง จากที่พี่เติร์ดเคยเล่ามาในตอนก่อนๆว่าเออเรียนจบมาก็งงๆเหมือนสถานการณ์ชีวิตบีบให้เราแบบต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
<chuckles>
นี่ยังแบบบังคับให้เราเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องแบบจากที่แบบเออเหมือนแบบมีคนดูแลเราใช่ไหมเราต้องมาดูแลตัวเองแล้วหนึ่งเสร็จ
เออ อืม อา
มองไปถึงอนาคตอีกว่าเราต้องดูแลคนอื่นได้ด้วย
อืม
โอ้เรียกได้ว่าเป็นเป็นแนวความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากจริงๆนะพี่เติร์ดไอการดูแลคนอื่นเนี่ย
ใช่ มัน มัน มันพลิกบทบาทหมดเลยอะ <chuckles>
อืมค่ะก็สุดท้ายพี่เติร์ดมีอะไรอยากจะฝากไปเพิ่มเติมไหมคะพี่
ก็ เอ่อ อยากจะฝาก จริงๆเหมือนแบบเราไม่ได้เชิงเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นที่แบบให้คำสอนเลย แต่แค่แบบว่า อืม ก็ถ้าใครมี มีเวลาที่จะอยู่กับคนที่รัก ก็อยู่กับเขาให้นานที่สุดดีกว่า เหมือนแบบมีเวลาก็ไปหาเขา อืม แค่ถึงแค่จะแป๊บเดียวก็แค่เจอ แค่เจอหน้ากันก็แบบมันก็จะทำให้สบายใจมากขึ้นแล้ว อืมยิ่งช่วงโควิดคือแบบต้องยิ่งดูแลกันดีๆเลย
อืม
เพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายกว่านี้ไหม หรือว่าจะดีขึ้นตอนไหน อืม เราไม่มีสิทธิ์รู้เลย ฉะนั้นแบบว่าถ้าอยู่บ้านเดียวกันอะไรก็ ก็ดีไป ก็แบบจะได้รักกันมากขึ้น จะได้แบบเจอหน้ากันมากขึ้น อืม แต่ว่าเราก็ช่วยกันเฝ้าระวัง แล้วก็อย่าประมาทดีกว่า อย่าประมาทกับชีวิต เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้าเราไม่ประมาท ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้อะไรเงี้ย พอเรามาเจอสถานการณ์นั้นจริงๆ มันจะทำให้เราแบบมีแผนสำรองไว้ มีแผนของชีวิตที่รองรับสถานการณ์พวกนี้ได้ แล้วเราก็จะแบบจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องเครียดมาก เราก็จะแบบเพราะว่าเราเตรียมไว้ก่อน การเตรียมการไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย อืม เราว่ามันจะช่วยเยอะครับ
อืมค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ สุดท้ายฝากเพลงหน่อยค่ะพี่เติร์ดตอนนี้เรามีเพลงอะไรคะ
อ่า เพลง ลู่วิ่ง นะครับ Can't Keep Up นะครับ ซิงเกิลใหม่ของ Tilly Birds นะครับ เอ่อ ปล่อยไปแล้ว แล้วก็พวกเราทำ เอ็ม วี กันเองด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ อยากให้ดูทั้ง เอ็ม วี อยากให้ฟังทั้งเพลงเลย เพราะว่าแบบตั้งใจทำกันจริงๆ แบบว่าคือการถ่ายทำในกองนี้ก็ทำให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากเหมือนกัน <laughs> นะครับ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าการตัดสินใจหลายๆอย่างคือแบบว่า <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ก็อยากให้ไปดูกันครับ เพราะว่าพวกเราแบบมัน มันคือ hard work ที่ ที่เอ่อ แบบตั้งใจทำให้ทุกคนดู แล้วก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำให้ทุกคนฟังเพื่อ แบบว่าหวังว่าทุกคนจะ relate ได้ไม่มากก็น้อยกับการวิ่งตามอะไรสักอย่างวิ่งตามใครสักคน แล้วก็วิ่งถึงไหมวิ่งไม่ถึง อันนี้ก็ลองฟังดูเผื่อจะอินไม่อิน อืม ครับ
อืม ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เติร์ดขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ฝากติดตามรายการ Adult หรือ Young Remark ได้ทุกวันพฤหัสในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ